นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2565 ที่ศาลาอบรมสงฆ์วัดสามพระยาวรวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร พระพรหมโมลี กรรมการมหาเถรสมาคม ในฐานะแม่กองบาลีสนามหลวง ประกาศผู้ที่สอบผ่านเปรียญธรรม 9 ประโยคในปีพ.ศ. 2565 เปรียญธรรม 9 ประโยคส่งเข้าสอบทั้งหมด 389 รูป ขาดสอบ 89 รูป คงสอบ 300 รูป สอบผ่าน 52 รูป เป็นพระภิกษุ 36 รูป เป็นสามเณร 16 รูป สามเณรทั้ง 16 รูปจะได้เข้ารับอุปสมบทเป็นนาคหลวงที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ปีนี้แชมป์ยังเป็นของวัดโมลีโลกยาราม คือมีพระภิกษุสามเณรวัดโมลีโลกยารามสอบได้ถึง 15 รูป เป็นพระภิกษุ 9 รูป และเป็นสามเณร 6 รูป สำหรับเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม คือพระธรรมราชานุวัตรสุทัศน์วรทัศสี เปรียญธรรม 9 ประโยคนะครับ พระธรรมราชานุวัตรท่านเกิดวันที่ 6 มีนาคม 2514 ที่บ้านราชนิยม ตำบลโคกตูม อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2535 ปีพ.ศ. 2538 สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค ปีพ.ศ. 2551 เป็นเจ้าคุณสามัญเปรียญที่พระเมธีวราภรณ์ ปีพ.ศ. 2555 เป็นเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม ปีพ.ศ. 2556 เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชปริยัติโมลี ปีพ.ศ.
2559 เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพปริยัติโมลี ปีพ.ศ. 2563 เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ที่พระธรรมราชานุวัตร ปัจจุบันอายุ 50 ปี พรรษา 31 นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ